วันนี้นะครับผมจะพามาชมบริษัทของเรา JIE Center และ JIE Tour ซึ่งเราทำทั้งในเรื่องของการศึกษาต่อต่างประเทศ โดยเฉพาะศึกษาต่ออินเดีย รวมทั้งการท่องเที่ยวไปอินเดียด้วยนะครับ เรามีบริการทั้งศึกษาต่อแนะแนวศึกษาต่ออินเดีย ทั้งทัวร์ไปประเทศอินเดีย แล้วก็ทั้งรับทำวีซ่าด้วยบริการครบวงจรเลยครับ เรียกว่าเป็นศูนย์อินเดียครบวงจรแห่งเดียวในประเทศไทยได้เลย เข้ามาดูกันเลยครับ วันนี้ว่าบริษัทของเราเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้นะครับเป็นโซนออฟฟิศของเราที่เป็นส่วนปฏิบัติการทั้งหมดนะครับ เราก็จะมีพนักงานทีมงานของเราเนี่ยแต่ละแผนกที่แยกกันไป อันนี้คนแรกแนะนำคุณตาต้านะครับ คุณตาต้าจะดูแลในส่วนของทัวร์ inbound ก็คือทัวร์ที่นำชาวอินเดียเข้ามาเที่ยวเมืองไทย ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่ออฟฟิศของเราทำด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคุณโจ้คุณโจ้ก็จะเหมือนกันนะครับ ดูแลในส่วนของ inbound ดูในเรื่องส่วนของโปรแกรม แล้วก็ยังเป็นไกด์พานักท่องเที่ยวเที่ยวด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้องเติ้ลน้องเติ้ลที่จะดูในส่วนของแผนกไอทีนะครับทำสื่อโซเชียลต่างๆถัดมาเป็นคุณบิวบิวจะดูในเรื่องของทัวร์ outbound พาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวอินเดียทำวีซ่ารวมทั้งวีซ่าน้องๆนักเรียนก็กับตั๋วเครื่องบินก็น้องบิวจะเป็นคนดูแลนะครับถัดมาจะเป็นน้องมะยังน้องมะยังเนี่ยจะดูในส่วนของสื่อโซเชียลเหมือนกันช่วยกันกับเต้นสองคนก็จะดูในเรื่องของโซเชียลต่างๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพี่โอนะครับพี่โอนี่ก็ผู้ปกครองทุกคนต้องรู้จักพี่โอจะเป็นคนคอยคุยแนะนำเรื่องการเรียนต่ออินเดีย คอยประสานงานกับผู้ปกครองอยู่กับโรงเรียนอยู่ตลอดเวลาครับ เดี๋ยวตรงนี้เรา จะพาเดินไปชม บริษัทเราด้านบนต่อนะครับ ว่าตึกออฟฟิศของเรามีกี่ชั้น มีแผนกอะไรบ้างด้านบน แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบอนุญาตของเราก่อนนะครับ เราเนี่ยเป็นบริษัท ศูนย์ศึกษาต่อต่างประเทศโดยเฉพาะอินเดียครบวงจรแห่งเดียวในประเทศไทยอันนี้นะครับเรามีตัวใบอนุญาตนำเที่ยวนะครับซึ่งเป็นใบอนุญาตที่ออกโดยกรมการท่องเที่ยวสามารถนำคนออกไปต่างประเทศได้นะครับ แล้วก็เรามีตัวใบทะเบียนการค้านะครับซึ่งเราเนี่ยดูได้เลยนะครับเราจดทะเบียนมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2548 เลยนะครับยาวนานมาก 20 ปีแล้วนะครับบริษัทเราที่เปิดมาในตึกนี้ เราเป็นสมาชิกของสมาคมแอตตาสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นสมาชิกของสมาคม TTAA สมาคมไทยบริการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถมั่นใจได้ว่าบริษัทเรามีตัวตนตึกออฟฟิศของเราก็เป็นตึกของเราเองไม่ได้เช่าเป็นตึกที่เราซื้อไว้ทำเป็นบริษัทของเราเองนะครับเดี๋ยวตามมาดูด้านบนกันต่อเลยครับ
ผมว่าเบอร์ผมไม่ได้
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องประชุมเล็กที่อยู่ชั้นลอยของเรานะครับ ตรงนี้เป็นชั้น2ก็จะเป็นห้องประชุมเล็กที่เราเอาไว้อธิบายหรือว่าพูดคุยกับผู้ปกครองเวลาผู้ปกครองมานะครับ ต่อไปก็จะขึ้นไปชั้น3นะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยว่าชั้น3มีอะไรบ้าง ห้องชั้น3นี่ก็คือห้องทำงานของผมเองห้องทำงานของอาจารย์จรเองนะครับ แล้วก็นี่คุณพึ่งนะครับคุณพึ่งจะเป็นคนดูแลเรื่องของบัญชีทั้งหมดในบริษัทเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานของผมเองนะครับผู้ปกครองก็สามารถมาหามาพบมาพูดคุยกันได้ตลอด แล้วเดี๋ยวที่สำคัญในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่อง ระบบการศึกษาของอินเดียนะครับว่าอินเดียมีกี่ระบบ เป็นยังไงบ้างใช้ระบบอะไรบ้างข้อดีข้อเสียของแต่ละระบบเป็นยังไง ซึ่งตัวแทนหลายๆคนในประเทศไทยบางทีไม่ได้บอกผู้ปกครองหมดว่า อินเดียมีระบบอะไรบ้างแต่ละระบบมีข้อดีมีข้อเสียอะไรยังไงบ้าง เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงตรงนี้กันด้วยนะครับ ในคลิปต่อไป